สวัสดีครับท่านสมาชิก ครับที่เห็นในภาพนี้คือ ลูกที่หนึ่งแม่ฟ้าหลวงเข้ากับที่หนึ่ง พิษณุโลก ครับ นกตัวนี้ไปให้ลูก ที่สามหนองคาย เคยให้คนรู้จักขอยืมไป คนเคยรู้จัก ครับ แล้วมันก็บอกว่านกตัวนี้ไม่ดี ครับคงเสียดายมากตอนนี้ ปล่อยหลุดกลับมา ครับ นกตัวนี้ตอน แข่ง บินถึงแม่สายไม่ติดหายไปอาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าอยู่บ้านมันเกาะอย่างเดียวเลยเป็นนกที่เกเร ใส่ห่วงด้วย เป็นนกปี 2014 เกาะอย่างเดียวพอปล่อยออกจากกรงนี่เกาะแล้ว ไม่ยอมบิน ก็เลยแกล้งแข่งให้มันหายไปเลยมันก็ไม่หาย กลับค้างคืนตลอดแม่สายก็หายไปร่วมอาทิตย์กลับมาได้ 4-5 วันประมาณนี้ไปถึงที่ 4-5 วันกลับมาได้ แต่สายเลือดสูง ไปให้ลูกที่สามหนองคาย เมื่อปีที่ผ่านมา ปีนี้แหละไม่ใช่ปีที่ผ่านมา หนองคาย 2016 นกตัวนี้เป็นนกแข็งแรงมาก พ่อที่หนึ่งแม่ที่สอง พ่อที่หนึ่งพิษณุโลกแม่ที่สองแม่ฟ้าหลวง เป็นนกที่รูปร่างดีแต่เกเร ไอทรายเหลืองรอบ สวยนะครับ